พอ ว่าฝักยาวนะนะ ครับตอนนี้ก็อากาศเช้านะครับยามเช้าที่สุพรรณบุรีอำเภอ บางปะมา วันนี้ก็จะมาทำ กะเพราถั่ว ให้ทีมงานเขากินกันนะครับ นี่ก็ทีมงานเยอะเลยที่บ้านเนี่ย นี่ไหนวะเนี่ยทีมงานเนี่ย นี่ อันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
จันเจ้าครับ
จันเจ้านะครับ เอาเครื่องประหารหัวหัวแมวมา ไม่ใช่ อันนี้ก็ยังตำพริกกระเทียมอยู่ พอ เห็นแล้วแล้วก็นี่นะครับวันนี้ก็ มาแบบมาแดงแดงแดงเดือดเลยนะครับ มาเต็มอะ ข้างหลังบ้านนี่ก็บ้านนี้เขาก็มีคอนเสิร์ตนะครับมีกันทุกวันแหละอืมนี่พริกกระเทียม โอเค เราก็จะพร้อมที่จะลงเตาแล้ว เดี๋ยวใส่น้ำมันก่อน กระเพราถั่วนะครับกระเพราถั่วชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับกระเพราถั่วก็คือนี่ ถั่ว พอ ว่าฝักยาวนะนะวันนี้มีทั้งสีเขียวสีม่วงเลยนะครับ กระเพราถั่ว ง่ายๆง่ายๆ เมื่อวานก็ ทำไฟแดงนะครับไฟแดงนี่แบบว่าไฟท่วมจอเลยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่นะครับใสเลยครับใสปิ๊งเลย อุบัติเหตุนะครับก็ตามคอนเซปต์เลย นักรบย่อมมีบาดแผล <laughs> เรียบร้อย นะ มาแล้วก็วันนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่รู้จะมีบาดแผลหรือเปล่า เอาละ เอา อ่าวันนี้ไม่แดง ตกใจหมดเลยโอ้ เราจะผัดให้หอมเลย ตอนนี้หอมดีแล้วก็จะใส่ถั่วใส่ลงไป อืม ก็เป็นกะเพราถั่วนะครับแต่ว่า ไม่ได้มีถั่วอย่างเดียวมีเพื่อนถั่วด้วย เพื่อนถั่วเป็นนี่เลยหมูสับ หมูสับลงไป นี่ กินดีกินดีแล้วก็ทำการปรุงรสนะครับ นี่เป็นซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาล อันนี้เป็นผงปรุงรส หมูสุกดีแล้วจะใส่ซีอิ๊วดำ ตามด้วย ใบกระเพราใส่ไป โอเค เสร็จแล้วก็ นี่ก็อยู่กันทุ่งนานะครับมีทั้งไก่ มีทั้งแมว หมาก็มี กะเพราเนี่ยใส่ไปแล้วก็ต้อง ต้องผัดให้เขาสุกนะครับให้เขาโดนความร้อน เขาจะได้ มีกลิ่นออกมา นี่ครับผัดแบบ แห้งๆร่วนๆนะครับเนี่ยแบบนี้เนี่ย นี่ ซีอิ๊วดำก็ใส่ไปนิดเดียวพอนะครับพอเป็นสีสัน โอเคใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วมันจับใส่จาน มีกะเพราก็ต้องมีไข่นะครับวันนี้ใช้ไข่เป็ด ไข่เป็ดก็เนี่ยนะครับเก็บมาจากเล้า เล้าบ้านใครไม่รู้ อืม สีไข่เนี่ยสวยงามมากเลย เราจะทำแบบ twin cam นะครับ สี่ฟองเลย สีออกเหลืองๆสีไข่เนี่ย แบบนี้ เสร็จแล้วก็ ทอดเลย กะเพราถั่วพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ อืมไข่เจียวนะครับเฮ้ยไม่ใช่ไข่ดาวนะครับนี่ กะเพราไข่ดาวต้องคู่กันแบบนี้ กะเพราถั่วขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็มาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับอันนี้มีฮอทดอก นี่อะไรเนี่ยต้มยำขาหมูแล้วก็ข้าวผัดไข่เชิญครับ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 
ที่นี่อะไรกัน
เชิญ
ครับ
ทีนี้ก็ นอนอยู่วันนี้ไปปลุกมาเลยนะครับ
ตื่นมาก็หวดเลยครับ
แบบ ตื่นมาหวดเลยนะครับนี่คือหน้ายังไม่ล้างนะครับ
อ่าครับ
แต่คงขี้ตาอยู่มามามั่ง ว่าแต่จินนี่นะพอบอกผมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะเมื่อกี้ทำผัดกะเพราก็ยังไม่ได้ล้างหน้านะครับก็ อาจจะดูแบบอิดโรยนิดหน่อยนะ กะเพราถั่วนะครับ ก็หาถั่วให้เจอนะครับ อืม อ่ะ ทีนี้กะเพราถั่ว
อืม
นะกะเพราถั่วไง มันไม่เอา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 
สดน้ำร้อน
อืม
ๆอืม
กระดาว กระดาวนี่ไฟแรงครับไหม้เลย
เอาไหม
ทอดแบบเยิ้มๆเนี่ยดู
อืม
เป็นครับเป็นครับครับ